สวัสดีครับ ผมตั้มครับ ตั้มนิสสันเมกาออโตโมบิลครับ เราอยู่ที่ช่องดูรถกับตั้มนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านิสสัน Navara Black Edition สี่ ประตูนะครับผม คันนี้เลยดุดำเท่ นะฮะ ครับสำหรับนิสสัน Navara Black Edition มีอะไรแต่งบ้างเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่ นะครับผมมาเป็นสีโทนดำเลยนะครับ พร้อมสติกเกอร์ด้านหน้านะครับผม นะฮะ ไล่มาทางด้านข้างนะครับ ทางนี้เป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ มาพร้อม Daytime Running Light แบบ C shape นะฮะเท่มากแสงให้แสงส่องสว่าง ในตอนคืนดีเยี่ยมนะฮะ ทางด้านข้างนะครับผมมากับคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ สีดำด้านนะครับ และแม็กขอบ สิบแปด สีดำ นะฮะ ทางด้านบันไดข้างนะครับเป็นสีดำล้วนเลยนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้มีกล้องมองรอบทิศทางให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะฮะ สำหรับ Black Edition นะครับที่สำคัญเลยเสาอากาศจะเป็นเสาชาร์กแล้วนะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยเท่ๆนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ทางด้านข้างนะครับมีสติกเกอร์และโลโก้ Black Edition แบบชัดเจนนะฮะให้รู้เลยว่า นิสสันคันนี้เป็น Black Edition และมาทางด้านท้ายรถนะครับจะมีโลโก้บอกเลยนะฮะว่าเป็นรุ่นตัว E นะครับ บันไดข้างแบบสองสเต็ปพร้อมเซ็นเซอร์ให้สี่จุด และยังมีสติกเกอร์ทางด้านท้ายให้อีก มีกล้อง ถอยหลัง ฝากระโปรงก็แบบผ่อนแรงเหมือนเดิม เดี๋ยวเราดูด้านในกันต่อนะครับว่าในฟังก์ชันในตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ
ภาพเข้าออกแล้ววนๆอ่ะ แล้วเป็นเพลงตอนต้นอ่ะ
พวงมาลัยมาแบบสามก้าน นะฮะ เป็นแบบ multifunction พวงมาลัยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือทางฝั่งขวาจะเป็น cruise control หน้าจอ ขนาด เจ็ด นิ้ว นะฮะเบาะจะเป็นเบาะผ้า นะครับถ้าลูกค้าสนใจเราสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ได้ นะฮะ มาทางด้านภายในเป็นสีดำแบบสปอร์ตพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า และปุ่มสตาร์ท หน้าจอ แปด นิ้วเป็นแบบ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์เป็น Air Auto แบบ Duo สามารถปรับแยกอิสระสองฝั่งได้ มาพร้อมกับเกียร์ แมนนวลหก สปีด สำหรับวันนี้นะครับไฮไลท์สำคัญเลย ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้นะฮะส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ วันนี้นะครับผมตั้ม พาเจ้า Navara สี่ประตู Black Edition มาให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้รู้จักแล้ว และได้รู้โปรโมชั่นแล้วนะครับ ฝากพี่ๆ นะครับ กดติดตามกด แชร์ กดไลค์ กด Subscribe ของช่องดูรถกับตั้มด้วยนะครับ แล้วพร้อมเบอร์โทรจะขึ้นด้านล่างเลย ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ สวัสดีครับ